สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เฮาสิไปแหย่ไข่มดแดงกันเด้อค่ะ แหย่ไข่มดแดงอยู่หลังบ้านค่ะ มาลุ้นกันสิได้บ่ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่คือต้นบักม่วงปลูกไว้หลังบ้านค่ะ มดแดงมาเฮ็ดฮังเต็มเลยค่ะ มีหลายฮังอยู่ ฮังเล็กฮังน้อยเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เฮาสิเลือกเอาฮังใหญ่ๆ ก่อน เฮามาลุ้นว่ามันสิมีบ่ ต้องมาลุ้นพร้อมกันค่ะ คันได้เฮาก็สิเอาไปก้อยกินกับบักม่วงค่ะ บักม่วงใหญ่ บักม่วงแก้วเฮา มาก้อยยำใส่มดแดง โอ้ ฮังนี่ฮังใหญ่เลยค่ะ แต่มันก็เพิ่งเริ่มคือกัน ให้มันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเฮาสิมาแหย่เอา กำลังงาม นี่ก็อีกฮังหนึ่งค่ะ นี่ฮังมดแดง นี่ล่ะค่ะ หน้าตาฮังมดแดง ฮังน้อยๆ อยู่ หัวก็เฮ็ดอยู่ต้นบักม่วงหลังบ้าน พุ้นฮังหนึ่งเลยค่ะ กำลังสิใหญ่ เฮ็ดอยู่ต้นบักม่วงหลังบ้าน กำลังแต่งแนวแหย่ค่ะ มันบ่พอดี <laughs> แหย่เข้าไปแล้วมันของไม้ แหย่บ่ได้ ต้องเอามาแต่งใหม่ค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้น บ่ถืกปากถุงเลยค่ะ เหี่ยถิ่มหมดเลย บ่แม่นมืออาชีพค่ะ มือสมัครเล่น แหย่บ่เป็น <laughs> มันก็เลยเหี่ยหมด แม่ เหี่ย เอาทุกฮังเลยสิ <laughs> เอาแม่นโลด โอ้ มีไข่ มีไข่ ถืกบ่น้อ โอ้ โอ้ย ไข่หลายอยู่ฮังนี่ ฮังน้อยๆ ก็มีไข่ โอ้ เสียดายจะได้เหี่ยถิ่ม แม่มันเนี่ย เอาฮังคือต่ำนี่เลยค่ะ มีไข่บ่ มีบ่ ฮังนี่จับสั่นเอาเลยค่ะ <laughs> จับสั่นใส่ ทุลักทุเลค่ะ บ่แม่นเอาง่ายๆ เด้อค่ะ มดแดง เสื้อสิได้มากิน มันเก่งขนาด ไต่เร็ว กัดคนนะคะ ฮังนี่เขาสิเอากล้องมาสั่นใส่เลยค่ะ กล้องสั่นใส่เลยค่ะ มันปล่อยไว้โดนมันห่างเลยค่ะ ปล่อยไว้โดน มาลุ้นเด้อค่ะ สิได้บ่ <laughs> มืออาชีพ โอ้ บ่แม่นมือสมัครเล่น <laughs> บ่แม่นมืออาชีพ แนวแนว แนวแนว โอ้ย คันมันบ่เหี่ยลงดินเนี่ยค่ะ ก็สิได้หลายอยู่ อันนี้มันแหย่บ่ถืกถุงไหมค่ะ มันเหี่ยลงดินหมด โอ้ แต่เสียดายแต่ว่า เอาได้น้อยนึง เอาไปก้อยใส่บักม่วง นี่เด้อค่ะ ที่แหย่มาได้ มันไปซื้ออยู่ตลาดนี่เป็นร้อยพุ้นเด้ค่ะ พี่น้อง อันนี้เหี่ยเคิ่งหนึ่ง ได้มาเคิ่งหนึ่งค่ะ แหย่บ่เป็น บ่เข้าถุงค่ะ แหย่แล้วเหี่ยลงดิน เสียดาย เสียดาย จั่งซี้ล่ะค่ะ มืออาชีพ <laughs> โอ้ บ่แม่น มือสมัครเล่น แหย่ครั้งแรกก็ได้ส่ำนี้ก็เดี๋ยวเอาไปก้อยค่ะพี่น้อง ไปก้อยใส่บักม่วง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาก้อยไข่มดแดง ใส่บักม่วงเด้อค่ะ ไปแหย่มาใหม่ๆ จากหลังบ้านค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ตามชอบ มักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ คั่วลงไปเลย หอม คั่วใหม่ๆ ค่ะ ไปค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่มักพี่น้อง ต่อไปค่ะ หยอดน้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อค่ะ มันสิได้นัวแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ ปกติเขาบ่ใส่หรอกค่ะ แต่ว่าใส่เบิ่งค่ะ อีสานเฮามากินปลา ต่อไปค่ะ ใส่หอมแดง ใส่หอม ต้นหอมเฮาลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ต่อไปค่ะ ใส่บักม่วงเลยค่ะ ที่เฮายำไว้ บักม่วงสดๆ จากต้นเลยค่ะ เปรี้ยวๆ ตามด้วยสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่กลิ่นหอมเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปคนส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ แซ่บนัวๆ เลยค่ะ มดแดงเฮาใส่ทั้งแม่มันเลยค่ะ สิได้เปรี้ยวแซ่บ จี๊ดจ๊าดค่ะ นี่ค่ะ ก้อยกินสวยเฮา กินเที่ยงเฮานี่แหละค่ะ แซ่บๆ นัวๆ แซ่บนัวเลย นัว เฮามาซิมเบิ่งเด้อค่ะ ก้อยไข่มดแดงใส่บักม่วงเฮาแซ่บๆ
อร่อยจนสำลัก
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ